ถึงที่หมายเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ วันนี้เราอยู่หน้างานที่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับผม นี่ทีมช่างกำลังตั้งขารอกนะครับผม นี่ทีมช่างกำลังตั้งขารอกกันนะครับผมเตรียมเอาบ้านลงนะครับผม ลูกค้าเทพื้นได้มาตรฐานมากครับ ครับผมหนาๆใหญ่ๆเลยนะครับผม นี่สวยๆเลย น้องเรียกอะไรน้องมันม่วง น้องมันม่วง นี่สวยๆครับผมมาถึงที่หมายเรียบร้อย ก่อนหน้านี้กว่าจะมาถึงนี่ตัดกิ่งไม้ไปประมาณ1,000 กว่ากิ่งครับผม <laughs> นะครับผมออกมาแต่เช้านะครับผมตอนนี้เกือบเที่ยงแล้วมาเพิ่งมาถึงนะครับผมห่างจากบ้านมาประมาณ10 กว่าโลครับผม นี่ ทีมงานชัยวัฒน์เฟอร์นิเจอร์มาถึงจุดหมายปลายทางเรียบร้อย เตรียมพร้อมเอาบ้านลงนะครับผม นี่ หลังนี้ลูกค้าชอบเป็นสีม่วงจัดให้ครับผมนี่สวยๆหนึ่งห้องนอนใหญ่ๆกับหนึ่งระเบียง สวยๆครับผมก็ท่านใดสนใจก็ติดต่อช่างแบงค์มาได้ที่เบอร์ 0879575737 นะครับผมนี่ สวยๆแบบนี้ การันตีได้ดูแลหลังการขายตลอดมีปัญหาอะไรติดต่อได้ตลอดครับผมไม่ทิ้งลูกค้าแน่นอน โอเคเดี๋ยวเตรียมมาบ้านลงก่อนนะครับผม